เรื่อง การหาเงินง่าย
เรื่องการหาเงินง่าย
วันนี้ ในสายของเหตุผลเมื่อมาเจอสายของกฎจักรวาลเนี่ย
อืม
คุณเห็นข้อดีข้อแตกต่างที่คนที่ทำงานกับครูสิตาเนี่ยหาเงินง่ายได้อย่างชัดเจนเลย
อืม อ่าใช่
คุณว่าจริงไหม
จริง
จริง จริงๆของจริงๆเลย
จริงๆของจริง
คนที่ทำงานกับครูสิตาค่ะไม่มีใครที่หาเงินไม่ได้เลยนะคะ
ๆอืม ใช่คือบางทีเนี่ย คือนึกออกไหมว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการที่คุณจะประสบความสำเร็จอะคือการที่คุณอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในสนามแม่เหล็กที่มันเป็นในทิศทางเดียวกับที่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการอะนึกออกไหมเช่นถ้าเกิดสมมติคุณต้องการประสบความสำเร็จ
สนามแม่เหล็กอ่ะ ก็คือต้นแบบที่เราอยากจะสำเร็จเหมือนเขานั่นแหละ
ใช่ เพราะว่านึกออกไหมว่าคนเราอ่ะมักจะเหมือนกับ คืออย่างที่เราพูดประจำเนาะคนเรามักจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาเสมออยู่แล้วซึ่งถ้าเกิดสมมติคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่พูดว่าโอ๊ยขายไม่ดีเลยเศรษฐกิจไม่ดีนู่นนี่นั่นคุณก็จะ
ใครไม่ดี
ขายไม่ดีไปกับเขานั่นแหละคุณก็จะเหี่ยวไปกับเขาเพราะว่าคุณจะมองเห็นและมองหาได้แค่ความว่าโอ้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราต้องกลัวเราต้องกลัวการลงทุนเราต้องกลัวการลงมือทำเราต้องอยู่นิ่งๆ อยู่ใน safe zone ของเราไว้ก่อนแล้วเราก็จะไม่ทำอะไรแล้วเราก็จะเดสมอลเล่
คือยิ่งวิกฤตอย่างนี้ยิ่งต้องทำเลยนะคะเพราะว่าสวัสดิการต่างๆทุกสิ่ง everything เนาะ
อืม ใช่ ใช่คือนึกว่าคุณยิ่งกลัวคุณยิ่งตายเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สมมติว่าทำงานประจำอยู่เนาะแล้วในสภาวะแบบเนี้ยกับโลกที่มันไปข้างหน้าอยู่แบบเนี้ยโลกที่มันไปข้างหน้าคืออะไร
แล้วมันเร็วด้วยนะ
ใช่คือถ้าเกิดสมมติว่ามองถ้าวันนี้คุณมองในมุมของเจ้าของธุรกิจนะอย่างเช่นเธอเป็นก็เป็นเจ้าของธุรกิจถูกไหม เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ย เขาสิ่งที่เขาจะมองณตอนนี้แล้วเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยคือเมื่อมันเกิดสถานการณ์โควิดขึ้น แน่นอนว่าการที่ถ้าเกิดวันนี้โดยเฉพาะเป็นโรงงานหรืออะไรก็ตามที่จ้างคนเยอะๆมีคนเยอะๆอย่างเงี้ย คือเขาจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยพอเกิดโควิดปุ๊บเนี่ย
โรงงานก็ไปต่อไม่ได้
ใช่โรงงานไปต่อไม่ได้เขาต้อง lay off พนักงานออกและบางโรงงานบอกว่าเฮ้ยฉันจะรับพนักงานของฉันฉันจะกุมพนักงานของฉันไว้จนกว่าสถานการณ์นี้จะผ่านไป คำถามคือเฮ้ยถ้าเกิดวันนี้คุณไม่ปิดอ่ะแล้วคุณ
ขาดทุนย่อยยับเลย
คุมพนักงานทุกคนเอาไว้คุณจ่ายทั้งหมดเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆคือหลักแสนถูกไหม ความหมายคือเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาจะเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยเราจะหาหุ่นยนต์เราจะหาบางอย่างที่เข้ามาทำงานแทนคนได้เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของการมาทำงานอยู่ละใช้หุ่นยนต์แทนเดี๋ยวนี้จะเริ่มมีหุ่นยนต์ที่เฮ้ยทอดไข่ดาวได้แล้วเนาะ
ใช่หุ่นยนต์ชงกาแฟ
เอออยากกิน ใช่อยากกินสุกอยากกินทอดไข่ดาวแบบเฮ้ยแบบสุกเลยหรือว่าอยากได้ไข่ดาวแบบเฮ้ยดิบๆหรือว่าแบบกลางๆเงี้ยเขาสามารถทำได้หมดละหรือการชงกาแฟการชงเครื่องดื่มการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยหุ่นยนต์เริ่มทำได้ละเมื่อก่อนจะ
หุ่นยนต์ทอดไข่ดาว โต้ตอบแทนมนุษย์หรือว่าการแบบแล้วค่อนข้างเป๊ะค่อนข้างแม่นยำด้วยนะการบรรจุ
ใช่ ใช้ ใช่ การใช้แชทบอทพวกนี้อืมใช่ซึ่งถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำแล้วคือคุณต้องมองอย่างเงี้ยว่าคุณทำงานได้คุ้มค่าเงินกับที่บริษัทจ้างคุณไหมถ้าคุณทำเงินเขาเรียกว่าคุณทำงานมูลค่าได้มากกว่าเงินเดือนของคุณนั่นหมายความว่าคุณอาจจะยังอยู่ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำงานได้เท่าหรือน้อยกว่า มูลค่าที่คุณสร้างให้บริษัทอะ คุณเตรียมตัวได้เลย ว่าวันหนึ่งจะเป็นวันของเรา
ที่ออกไปจากบริษัท
<laughs> เออใช่ใช่ที่เราจะได้ออกจากบริษัทนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยหมายความว่า ถ้า คุณยิ่งกลัวอะในสถานการณ์แบบเนี้ยแล้วไม่หาอะไรบางอย่างที่มันเป็น
เพิ่มเติมขึ้นมา
เพิ่มเติมขึ้นมาที่เป็นธุรกิจของคุณที่คุณสามารถสร้างรายได้เสริมและวันหนึ่งมันจะเป็นรายได้หลักของคุณเนี่ย คุณก็จะแทบจะไม่เขาเรียกว่าไม่มีแผนสำรองเลยอะให้ชีวิตนึกออกไหม
อืม
เกิดคุณลองคิดไหมถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งเกิดคุณโดนไล่ออกขึ้นมาหรือว่าคุณไม่ได้ทำงานประจำที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ย ชีวิตคุณจะอยู่ได้หรือยังณตอนนี้ ครอบครัวของคุณจะอยู่ได้หรือยังณตอนนี้
อะไรรถยังเปลี่ยนแต่อะไรชีวิตไม่คิดจะ
อืม
โอ้โหมีแบบสำรองไว้หน่อยนะคะนึกออกไหม
ใช่ ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยคือการคำถามคือเฮ้ย ไม่ว่าเราจะมองหาอะไรเราก็จะมองเห็นสิ่งนั้นเสมอๆแหละถ้าวันนี้สิ่งสำคัญคือสนามแม่เหล็กคุณอยู่กับคนที่เขามีพลังงานบวกที่จะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามแต่มันคือการไปข้างหน้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนมีการก้าวไปข้างหน้าย่อมดีกว่าการที่อยู่กับที่หรือถอยหลังอยู่แล้วเพราะการอยู่กับที่เนี่ยแน่นอนมันถอยหลังลงอัตโนมัติ
อืม
ดังนั้นเนี่ย คือ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่เขาบอกว่าเงินหาง่ายนั่นหมายความว่าเงินก็หาง่ายจริง
อืม
คุณก็จะมองเห็นเองว่าเฮ้ยเงินมันหาง่ายคุณก็จะไปมองเองว่าเฮ้ยคนอื่นเขาทำยังไงเขาทำอะไรกันทำไมเขาหาเงินง่ายจัง
คุณจะหาวิธีการเองถ้าเกิดคุณเชื่อมันแบบนั้นก่อนหรือว่าคุณมีอย่างน้อยคุณมีความอยากขึ้นมาก่อนอะอยากไม่พอรับผิดชอบความอยากด้วยกันหาวิธีการว่าเขาทำอย่างไร
คุณก็จะหาเงินง่ายได้แบบเขา ใช่ ใช่ ใช่สิ่งสำคัญคือมันอยู่ที่ความเชื่อเลยนึกออกปะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ว่าคุณจะหาวิธีการมาร้อยแปดพันเก้ายังไงแต่ประเด็นคือถ้าวิธีการร้อยแปดพันเก้านั้นอ่ะไร้ซึ่งความเชื่อว่าคุณสามารถที่จะว่าเงินมันหาง่ายอ่ะคุณก็จะไม่กล้าที่จะลงมือทำไงดังนั้นคุณมีวิธีการร้อยแปดพันเก้ามันก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี
อืม อืม
สิ่งสำคัญคือคุณมีความเชื่อแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณมีความเชื่อปุ๊บแล้วคุณอยู่ในสนามแม่เหล็กที่มันไม่ถูกต้องอ่ะเหมือนคุณโอ้ยฉันเชื่อว่าฉันทำได้ฉันเชื่อว่าเงินหาง่ายแต่คุณไปอยู่ในกลุ่มคนที่บอกว่าบ่นเรื่องเศรษฐกิจแย่ทุกวันทุกคืนคนไปอยู่ในกลุ่มคนที่บอกว่าอุ้ยทำตอนนี้ยอดไม่ดีเลยขายไม่ได้เลย
อืม
เดี๋ยวนึกออกไหมว่าคุณก็จะซึมซับมาโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่รู้ตัวได้วยซ้ำ
อืม
นึกออกไหมเพราะว่าคุณเคยเหมือนกับ ให้มองภาพง่ายๆอย่างเงี้ยเหมือนเวลาที่เราบอกว่าเราไม่อยากไม่สบายอ่ะ แต่เราเข้าไปอยู่ในดงคนที่กำลังไอและจามคุณคิดว่าคุณเอามือปิดแค่ไหนในจมูกของคุณเนี่ยว่าฉันไม่อยากติดหวัดฉันไม่อยากติดหวัดคุณคิดว่าคุณจะเป็นหวัดไหม ถ้าเกิดคุณไปอยู่ในดงแบบนั้นอ่ะยังไงก็ตามคุณจะต้องติดหวัดแน่นอน100%แม้ว่าคุณเอามือปิดเอาแมสปิดไว้แค่ไหน ถูกปะดังนั้นจะดีกว่าถ้าวันเนี้ยคุณถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จคุณก็อย่าไปฟังคนที่พูดว่า เศรษฐกิจไม่ดีอุ้ยเงินหายากนู่นนี่นั่นเพราะว่ามันมีแต่ทำให้
คน มันมีคนที่เขาเชื่อว่าเงินหาง่ายได้เพราะไอ้การฟังแบบนั้นมันทำให้คุณถอยหลังและหรือไม่อย่างมากคุณก็ขาดทุนโดยที่คุณไม่ทำอะไรเลยแล้วเวลามันก็หมดไป
อืม ใช่ อืม ใช่ ใช่คำถามคือเฮ้ยประโยชน์ของการฟังว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วขายของไม่ได้เลยประโยชน์ของมันคืออะไรคุณหาเจอไหม ประโยชน์ของมันคือ
ประโยชน์ของมันคือทำให้คุณ save และระวังตัวประหยัดขึ้นอย่างเงี้ยเหรอแล้วแต่ไม่หาเพิ่มอะนะ
อืม ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วการ save ประหยัดและไม่หาเพิ่มมันคือทางที่คุณอยู่เฉยๆมันก็ถอยหลังแล้วอะ
อืม
นึกออกไหม
มันเป็นการประมาทของชีวิตไปนิดนึงครูคิดว่านะในเมื่อเรายังมีเรี่ยวมีแรงอยู่เรายังมีพลังอยู่ทำไมเราไม่ทำอย่างอื่น
อืม ใช่คุณจริงๆแล้ว จริงๆแล้วคุณสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ได้หรือบางคนแบบไปยึดติดว่าเฮ้ยการทำธุรกิจเนี่ยการจะมีธุรกิจได้เนี่ยมันจะต้องโอ้โหลงทุนเป็นหลักล้านนะเราจะต้องซื้อของมาสต็อกเยอะๆนะคุณถึงจะประสบความสำเร็จเราถึงจะสามารถที่จะสร้างเงินเป็นแสนเป็นล้านได้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเพราะนั่นคือสิ่งที่คุณเชื่อเองไง
ออนไลน์ อืม
แต่คุณเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการทำธุรกิจออนไลน์จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะจริงๆแล้ว pre-order ก็ได้หรือจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติคุณลงทุนเนี่ยคุณไม่ต้องลงทุนขนาดหลักล้านคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้
แล้วทำไมคุณไม่เข้าทางด่วนคะคุณดอกฟ้า
นึกออกไหม
อ๋อคุณตรงไปทางด่วนนู้นเหรอ
อ่าฮะ เออดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ความเชื่อของคุณล้วนๆเลย คุณเชื่อแบบไหน ความคิดของคุณมันก็ การเป็นของคุณมันก็จะไปได้แค่นั้น คุณเชื่อว่าเฮ้ย คุณเชื่อว่าเฮ้ยวันเนี้ยเราจะต้อง safe zone นะ แต่คุณไม่เริ่มต้นทำอะไรเลย เพราะคุณคิดว่าธุรกิจมันต้องลงทุนเป็นหลักล้าน ถึงจะสามารถเริ่มต้นทำได้ นั่นคือการกำหนดกรอบความเชื่อของคุณแล้วไง ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย ในการทำธุรกิจคุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินเป็นหลักล้านก็ได้ คุณสามารถใช้ pre-order คุณไม่ต้องลงทุนสักบาทก็มีนึกออกไหมคุณก็สามารถเริ่มต้นได้ละ
หรือบางคนมองว่าธุรกิจออนไลน์เป็นธุรกิจที่เฮ้ยดูไม่ดีว่ะเดี๋ยวฉันถือค่ะ
อืม อ่ะ
ดูไม่ดีว่ะเป็นธุรกิจที่มันยังดูแบบว่า ดูไม่มั่นคงเท่าไหร่ครูบอกว่าเฮ้ยในคำว่ามั่นคงของคุณคืออะไรหรอคำว่ามั่นคงของคุณคือมีเงินไปเรื่อยๆทุกเดือนเดือนละหมื่นสองหมื่นเงินเก็บเดือนละหมื่นสองหมื่นอันนี้คือมั่นคงแล้วใช่เปล่า
อืม
แล้วค่าครองชีพใน อนาคตล่ะเงินภาวะเงินที่มัน มีมูลค่าเพิ่มขึ้นล่ะเราทำอะไรกับชีวิตโอเคอยู่กันแบบพอเพียงได้ค่ะถ้าวันนี้คุณได้เตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วมันอยู่แบบพอเพียงไม่มีปัญหาค่ะ
อืม
ไม่มีปัญหาแต่ถ้าวันนี้เรามีเรี่ยวมีแรงอยู่แล้วมันมีคนเขาลุกขึ้นมาร่ำรวยโดยเฉพาะคนไทยนะคะ โอ้โหเด็กไทยยุคใหม่รวยจากการค้าขายออนไลน์เยอะมาก คุณยังมานั่งแบบว่าแคร์กรอบแคร์เปลือกอีกนี่จบเลยนะฮะจบเลยนะฮะบางคนเนี่ยขายของออนไลน์วันหนึ่งนะคะสามารถขายได้ยอดวันละเป็นล้าน
อืม ใช่บางคนกลัวไงบางคนกลัวว่าเอ้ยแบบพอฉันเริ่มออกมาไลฟ์สดพอฉันเริ่มขายของปุ๊บเนี่ยแล้วเพื่อนฉันที่อยู่ใน Facebook จะรับไม่ได้ที่ฉันออกมาขายของจะเลิกคบเราอะไรอย่างนี้
เลิกคบยอดไลค์หายโอ้แคร์พวกนั้นรวยไหมฮะน่ะ แคร์อะไรแคร์แบบนั้นแล้ว
อืม
ชีวิตพ่อแม่รอดไหมหรือว่าเรารอดหรือยัง
ใช่ อืมจริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณจะเลือกมีเพื่อน ถ้าเกิดให้เพร์ลเลือกนะระหว่างมีเพื่อนเป็นพันคนเลย ที่สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยคือเขาเรียกว่าเกิดเราทำอะไรผิดพลาดมาแล้วเขาเลิกเป็นเพื่อนเราทั้งหมดกับการที่วันนี้คุณมีเพื่อนแค่สองสามคนน่ะแต่วันหนึ่งไม่ว่าเราจะเป็นอะไรไม่ว่าเราจะทำอะไรแล้วเขายังรักเราอยู่และเขายังเป็นเพื่อนเราอยู่และคอยช่วยเหลือเราในทุกๆเรื่องที่เราต้องการจะเป็นน่ะ เพร์ลเลือกมีเพื่อนสองสามคนดีกว่านะ อืมคุณภาพดีกว่าจำนวนมากมายนึกออกปะ
คุณภาพดีกว่าปริมาณ
คุณภาพดีกว่าปริมาณเพราะถ้าเกิดคุณมีมาก แล้ววันหนึ่งคุณออกมาไลฟ์ปุ๊บแล้วเขาจะบอกว่าอุ้ยฉันเลิกเป็นเพื่อนกับเธอแล้วเพราะเธอไปขายของออนไลน์ฉันเลิกเป็นเพื่อนกับเธอแล้วเพราะว่าเธอ ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอเพราะว่าฉันไม่อยากมีเพื่อนที่ขายของออนไลน์แล้วเกิดวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จขึ้นมาแล้วเขากลับมายืมเงินอย่างเงี้ย คุณอยากมีเพื่อนแบบนั้นเหรอ
อืม
คุณเลือกคุณภาพดีกว่าคุณเลือกเพื่อนที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาก็
อืม
ยังเป็นเพื่อนกับคุณเสมอตลอดเวลาดีกว่า
อืม
อือฮึ
อ่ะทริควันนี้นะคะ ที่ครูจะมาให้เนี่ย เมื่อกี้พี่เพิร์ให้ในส่วนของวิธีคิดไปนะคะว่าการที่คุณจะเข้าสนามแม่เหล็กนะคะ
อือฮึ
หรือการที่คุณรู้ว่าเฮ้ยวันนี้โลกมันเปลี่ยนชีวิตมันเปลี่ยน คุณจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเนาะแล้วทำไมเงินมันถึงหาง่ายครูบอกอย่างที่ครูบอกค่ะเงินมันอยู่กลางอากาศเลยตอนนี้ถ้าใครเล่นโซเชียลมีเดียทุกช่องทางอ่ะ
อืม อืม
มันมีคนสนใจในสิ่งที่เราทำหมดแหละค่ะ แต่สิ่งที่เราสนใจ หรือคนอื่นเขาสนใจนั้น เราสามารถตอบโจทย์เขาได้หรือเปล่า วันนี้ถ้าเรารู้เยอะอะค่ะ เขาถามอะไรมาเราตอบได้หมดเงินเข้าคุณ
อืม
แต่ถ้าคุณรู้น้อยคุณจะตอบอะไรให้มันดูยากไปหมดเขาก็จะสับสนกับคุณเขาก็จะไม่ทำกับคุณ
เออใช่ <laughs> จริงจริงจริง
เออ
อืมคือ
การที่เราจะพูดง่ายหรือพูดยากมันขึ้นอยู่กับเรารู้มากหรือรู้น้อยเออ
ใช่เรารู้จริงหรือเปล่า
ใช่
ใช่
เขาถามไดโว่มึงไปบอกไดโว่เอาไว้กินอย่างเงี้ยบ้าหรือเปล่าครีมบำรุงบอกเอาไว้กิน
<laughs> ใช่
นึกออกป่ะคือแบบ
อืม อืม
คนละเรื่องคนละราวเลย
ใช่เราต้องดูตัวเราเนาะเราต้องดูตัวเราเราอยากได้คือเขาบอกว่าเพชรย่อมดึงดูดเพชรไม่ดึงดูดถ่านนึกออกไหมถ้าวันนี้คุณเป็นถ่านคนก็ดึงดูดได้ถ่านแต่ถ้าเกิดคุณเป็นเพชรคุณก็ดึงดูดได้เพชรดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณบอกว่าอุ้ยคุณอยากได้ทีมงานที่โอ้เป็นเพชรเจิดจรัส
อืม ใช่
ก่อนอื่นเลยคุณก็ต้องเป็นเพชรก่อนเป็นเพชรยังไงอ่ะคุณก็ต้อง
ใช่
แน่นอนอ่ะว่าขนาดคุณอ่ะถ้าเกิดเป็นตัวของคุณเองอ่ะคุณอยากจะเลือกคนที่นำพาคุณไปประสบความสำเร็จได้เลย นึกออกไหมดังนั้นอ่ะมันแน่นอนว่าถ้าคุณอยากจะสร้างทีมสักคนหนึ่งคุณอยากจะ
อืม
มีทีมของคุณสักคนหนึ่งเนี่ย เขาก็ต้องอยากเลือกผู้นำคนไหนที่สามารถนำพาเขาให้เขาประสบความสำเร็จได้อ่ะประเด็นคือแล้วคุณรู้จริงในสิ่งที่คุณทำหรือยัง
ใช่ ใช่
อืมคุณเหมือน
บางคนงูรู้งูงูปลาปลาให้ดูคลิปไม่ดูให้ศึกษาข้อมูลไม่ศึกษาอ่ะเดี๋ยวส่งคลิปพี่เพร์ลไปพูดระบบแต่คุณยังไม่รู้เลยอ่ะพอเขาถามต่อเอออันเนี้ยคุณเพร์ลหมายความว่าไงฮะอะไรหรอก็ไปตั้งใจฟังคลิปอีกทีดิเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม ใช่
รู้แบบหยาบๆอ่ะ โอ้ยดูคลิปแล้ว Billionaire Academy เขาขายกันได้เป็นล้านทำไมกูดูแล้วกูดูจบแล้วเนี่ยไม่เห็นได้เลย
อืม
มันต่างกันนะฮะ ฟังแล้ว
อืม
ทำหรือเปล่า
อืม
ฟังแล้วเข้าใจแล้วทำฟังแล้วทำโดยที่ปราศจากความเข้าใจ ทำแล้วไม่เข้าใจแต่ก็สักทำไปอย่างนั้นมันคนละผลลัพธ์หมดเลยนะคะ
อืม
ดังนั้นวันนี้เงินจะหาง่ายหรือเปล่าขึ้นอยู่กับเราเป็นมืออาชีพในสิ่งที่เราทำจริงหรือเปล่า
อ่า
มืออาชีพ เขาจะทำทุกอย่างให้มันดูง่ายขึ้นเช่นคุณอยากเก่งกอล์ฟคุณต้องยอมรับว่าคุณต้องซ้อมกอล์ฟมากกว่าคนอื่นค่ะ
อืม
และคุณต้องมีพลังบวกในการตีกอล์ฟคุณต้องไม่ย่อท้อคุณอาจจะต้องตื่นเช้ากว่าคนอื่นนอนดึกกว่าคนอื่นค่ะเพื่อคุณจะฝึกฝนตัวเอง
เออ ใช่
ถูกไหมเหนื่อยแน่นอนอยู่แล้วเพราะคุณอยากเอามืออาชีพแต่ถ้าคุณทำมือสมัครเล่นวันนี้กูอยากนอนกูก็นอนกูอยากกินกูก็กินกูไม่อยากทำกูก็ไม่ทำ
อือหือ อืม อืม
อันนั้นก็คือทำเล่นๆนะ
เออ
ก็ได้ผลลัพธ์เล่นๆ
ใช่
ทำจริงๆก็ได้ผลลัพธ์จริงๆ
อืม คุณจะขายของสักชิ้นหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าการที่คุณจะขายมันได้อะคุณก็ต้องรู้ก่อนอะนึกออกไหมอย่างเช่นวันนี้คุณมาทำระบบถูกไหมเฮ้ยระบบมันมีข้อดีมากเลย แล้ววันนี้คุณรู้จริงๆหรือยังว่าเฮ้ยระบบมันมีข้อดียังไงบ้าง
อืม
มันมีระบบมันทำให้ชีวิตของคนที่จะเข้ามาเนี่ยดีขึ้นกว่าการขายของปกติ กว่าการ ทำธุรกิจอื่นๆยังไงบ้างคุณรู้ยัง
ไม่ศึกษาเลยแล้วก็บอกว่าไม่มีใครอธิบายไม่ใช่ หรอกค่ะถ้าคุณอยากจะทำบางอย่างเนี่ยอย่างระบบ TSW อะค่ะคนจับเงินแสนเงินล้านกันชนกันตายค่ะ
อืม อืม
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินจริงๆคุณจะขวนขวายค่ะโดยไม่ต้องรอใคร อ้าปากเป็นลูกนกเหรอคะ รอแม่นกมาป้อนไม่ค่ะ
อืม
วันที่คุณสิตาประสบความสำเร็จกระเสือกกระสนดิ้นรนที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองค่ะไม่เคยนอนรอใครมาป้อนค่ะและไม่โทษด้วยค่ะเพราะทีมแม่ทีมไม่โทษค่ะถ้าจะมีคนคนหนึ่งต้องรับผิดชอบชีวิตเราคือเราเองเว้ย
อืม อืม ไม่ต้อง
คนสำเร็จเขามีเยอะแยะไปตามเรียนไปตามดูสิจ๊ะ
ใช่ ใช่คุณไม่ต้องไปหาเหตุผลที่ทำให้ตัวเองไม่สำเร็จอะเข้าใจไหม
ใช่อย่าไปงัดเอาเหตุผลว่าโอ๊ยกูอยู่ทีมนี้ไม่ดีเลยอะ
อืม ใช่ใช่ไปอุ้ยเพราะว่าแม่ทีมไม่ช่วยเราเพราะว่าคนนู้นคนนี้ไม่ช่วยเราเพราะว่าเหมือนกับเขาไม่ช่วยเราเราก็เลย
เขาไม่บอกอะไรเราเลย
เออก็เราก็เลยไม่ประสบความสำเร็จซึ่ง
ไม่ใช่
ในความเป็นจริงเนี่ยคุณแค่ login เข้าไปในระบบปุ๊บจริงๆแล้วเพอแทบจะมีสอนทุกสิ่งทุกอย่างข้างในเรียบร้อยละระบบคอร์สต่างๆครูสิตาก็สอนทุกอย่างเรียบร้อยละคุณสามารถที่จะเข้าไปเปิดเข้าไปดูได้
Learning by doing ค่ะคุณต้องเรียนรู้ไปแล้วทำไปค่ะ
ใช่ อือหือ
คุณอยากจะหาเงินง่ายคุณอยู่ในดงของคนหาเงินง่ายทำไมเขารวยงงในดงเงินกับคุณติตาทำไมกูยืนงง
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ไม่รวยเลยแถมงงอีกต่างหากเพราะ
อืม ใช่
คุณมีอุปนิสัยแบบนี้หรือเปล่าคุณเป็นลูกนกอยู่เปล่าลูกนกที่ไม่พร้อมบินสักทีอะรอแม่นกมาป้อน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 
ใช่เรา ใช่ ใช่เราต้องดึงสติของตัวเราเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เพอพูดได้เพราะว่าเพอเคยเป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับ เมื่อก่อนนะตอนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะเพอเคยเป็นคนหนึ่งที่มักจะเหมือนกับโทษสิ่งอื่นตลอดเวลาอะโดยที่เหมือนกับเราไม่ได้ดึงสติแล้วเฮ้ย
เข้าปั๊มก่อนนะลูก
คือบางทีอะเราโทษนู่นโทษนี่ว่าเฮ้ยเป็นเพราะว่าแม่ทีมไม่บอกเราเป็นเพราะว่าคนนู้นคนนี้ไม่สอนเราเป็นเพราะว่าเนี่ยทีมเนี้ยเขาดูไม่พราวแล้วเรามาอยู่ทีมนี้
ถูกปั๊มนะ
เราเลือกทีมผิดว่ะอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ประสบความสำเร็จมันเป็นความรู้สึกดีถูกไหมว่าเฮ้ยความผิดมันไม่ได้อยู่ที่ฉันนะความผิดที่แบบมันเป็นความผิดของคนอื่นที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราได้ความเห็นอกเห็นใจจากชาวบ้านชาวช่องก็จริงแต่ เราจะไม่ประสบความสำเร็จได้เลยนึกออกปะถ้าเราไม่เอาทุกอย่างมาอยู่ในกุมมือของเราเองอะเพราะตอนนี้เท่ากับว่าเราเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำอะ
E20 ค่ะ
นึกออกไหมถ้าเราเป็นผู้ถูกกระทำเราไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลย
อืม
สิ่งสำคัญคือเรากุมทุกอย่างมาอยู่ในมือของเราเองแล้วเราควบคุมเรา ตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จด้วยตัวของเราเองเราสามารถประสบความสำเร็จได้ถึงแม้
E20 อยู่ฝั่งนี้
ไม่มีปัจจัยอื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นแม่ทีมจะเป็นยังไงไม่ว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นจะสอนเราหรือเปล่าแต่เราสามารถประสบความสำเร็จด้วยตัวของเราได้ดึงสติขึ้นมาแล้วรับผิดชอบทุกการกระทำที่เกิดขึ้นรับผิดชอบทุกผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราและลงมือทำให้มันสำเร็จซะ
ใช่ มันเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นเบสิกอ่ะ มันเป็นพื้นฐานง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ว่า
อืม อืม
ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จ คนที่ต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบและหาเงินนั้นคือเรา
ใช่ อืม
และเราต้องเปลี่ยนอะไรก่อน ไม่ใช่เปลี่ยนการลงมือทำค่ะ
อืม
เอาคุณไม่เติมน้ำมันเหรอคะ เออ งงกับเจ๊
เออไม่ต้องไปแคร์สายตาชาวบ้านชาวช่องว่าอุ้ยเขาจะมองว่าเราไม่ประสบความสำเร็จตอนนี้ เพราะอะไรคือไม่ต้องไปเรียกร้องหาความเห็นใจจากใครทั้งนั้นเพราะว่า เพอก็เคยเป็นนะนึกออกปะว่าเฮ้ยเราอยากจะเหมือนกับ ไม่รู้สึกว่าตัวเองเห่ยอ่ะเราก็เลยไปโทษคนอื่นตลอดเวลาเลยว่าเฮ้ยที่ฉันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นรับผิดชอบผลลัพธ์ของตัวเองซะแล้วลุกขึ้นมาลงมือทำคุณจะประสบความสำเร็จเอง อืม
อย่าเอาก้าวแรกของเราไปเทียบกับก้าวที่หมื่นของใครนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาฝึกมา19,000แล้วเราเพิ่งก้าวเดียวยังไม่สำเร็จ
อืม
มันยังไม่เป็นไร
ใช่
มันเป็นเรื่องปกติค่ะ คุณลองเดินไปสัก19,000สิคะ
อือหือ
เดี๋ยวคุณก็จะประสบความสำเร็จง่ายขึ้น
ใช่เก่งเองเก่งเอง